ต่อกันที่กรณีที่โลกออนไลน์แชร์กันนะคะว่าซิลิก้าเจลที่มักใส่มาในอาหารสามารถระเบิด แล้วทำให้ตาบอดได้ เรื่องนี้จริงหรือไม่ตรวจสอบอย่างไร ไปติดตามกับคุณพีรพลอนุตรโสตในชัวร์ก่อนแชร์ค่ะ
วัตถุกันชื้นเป็นสิ่งที่มักแนบมากับซองขนมอร่อย เห็นประจำจนคุ้นตาครับ หลายคนจึงตกใจ เมื่อได้เห็นภาพซองซิลิก้าเจลแชร์มา พร้อมเรื่องของเด็กชาวจีนคนหนึ่ง ที่ลองใส่ซองกันชื้นลงในแก้วน้ำแล้วเกิดการระเบิดใส่จนตาบอด หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกัน แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับ วิกิพีเดียบอกว่าซิลิก้าเจลสกัดมาจากทรายที่มีซิลิก้า มีลักษณะเป็นรูพรุน และผสมกรดกำมะถันเจือจางทำให้ดูดเก็บความชื้นไว้ได้ เพื่อให้ชัดเจนผมจึงเดินทางไปสอบถามจากผู้จัดจำหน่ายรายใหญ่ของไทย ซิลิก้าเจลแบบในภาพ โดนน้ำแล้วระเบิดได้จริงไหมครับ
ไม่น่าจะเป็นไปได้ เขาบอกว่าเด็กเนี่ยเอาซองหย่อนลงไปในในน้ำแล้วซองมันระเบิด ซึ่งเอ่อมันเป็นไปไม่ได้ครับ
ผมยังไปที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาขอคำยืนยันจากรองศาสตราจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
เป็นโครงสร้างที่เป็นโพลิเมอร์แล้วก็รวมกับซิลิก้าซิลิก้าคือองค์ประกอบของทรายเนี่ยครับสามารถดูดความชื้นเข้าไปได้สูง แต่พอดูดเข้าไปมากๆน้ำที่มีอยู่มันก็แตกตัวออกเท่านั้นเองนะคือมันไม่สามารถจะระเบิดขึ้นมาได้ครับ
แต่เพื่อให้แน่ใจก็ต้องทดลองกันจริงๆเลยดีกว่า
ตัวเม็ดซิลิก้าเจลมันมีรูพรุนอยู่ในตัว ใช้สำหรับเก็บกักความชื้นในปริมาณที่จำกัด แต่เมื่อเราแช่ในน้ำเหมือนกับว่าบังคับให้มันดูดความชื้นไม่มีขีดจำกัดมันก็จะอิ่มตัวจนมันแตกออก แต่ไม่ระเบิดนะฮะ แล้วถ้าเม็ดซิลิก้าเจลยิ่งอยู่ในซอง การแตกก็จะถูกจำกัดอยู่ในซอง
ส่วนที่บอกว่าเป็นน้ำด่างอันตรายนั้น พอนำกระดาษลิตมัสมาวัดความเป็นกรดด่างดู ก็พบว่าน้ำที่โดนซิลิก้าเจลอยู่ในระดับกลางครับ ไม่เป็นทั้งด่างและไม่เป็นทั้งกรด ไม่มีฤทธิ์กัดกร่อน
ซิลิก้าเจลเนี่ยเป็นสารดูดความชื้นที่มีความปลอดภัยสูง แต่ไม่ใช่อาหาร เพราะฉะนั้นตัวมันเองเนี่ยเรารับประทานไม่ได้ เพื่อถนอมอาหารเท่านั้น
ควรจะอยู่ในภาชนะของมันนะครับ มันมีซองใส่ของมัน จริงๆการสัมผัสก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าถ้าเกิดกินเข้าไปเนี่ยครับก็เป็นอันตรายได้ จึงไม่ควรจะให้เด็กเข้าไปยุ่งกับของพวกนี้ครับ
ยังเหลืออีกปริศนาคือเด็กในภาพนี้เป็นใคร ผมลองนำภาพลากมาใส่ Google Images เพื่อค้นเทียบ ทำให้พบภาพนี้ในเว็บจีนมากมาย ถึงขั้นเจอวิดีโอว่าออกข่าวโทรทัศน์แปลแปลหาหาไปไม่นานครับ ผมก็พบคำตอบว่าเกิดเหตุซองกันชื้นระเบิดใส่ตาเด็กจีนจริงๆครับ แต่ไม่ใช่ซิลิก้าเจล สารที่โดนน้ำแล้วระเบิดนั้นคือ lime desiccant หรือสูตรเคมีแคลเซียมออกไซด์หรือว่าชื่อไทยๆง่ายๆว่าปูนขาวครับ ซึ่งตัวนี้ถ้าโดนน้ำแล้วจะเกิดก๊าซสะสมจนอาจระเบิดได้จริง และตัวมันยังเป็นกรดรุนแรงด้วย ขนมหลายชนิดในจีนยังนิยมใช้ซองกันชื้นแบบปูนขาวนี้อยู่ครับ เนื่องจากมีราคาถูกกว่า จับซองแล้วจะรู้สึกว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเป็นผงเหมือนแป้งเลยครับ ซึ่งนักวิชาการจีนก็แนะนำพ่อแม่ให้หยิบซองกันชื้น โดยเฉพาะแบบปูนขาวนี่ทิ้งไปก่อนที่จะยื่นขนมให้ลูกจะดีที่สุดครับ สรุปว่าข่าวนี้ทำให้คนอ่านสับสนเพราะภาพประกอบใช้ซองซิลิก้าเจล ทั้งที่ต้นเหตุเป็นสารคนละชนิดครับ ดังนั้นเรื่องที่เข้าใจว่าซิลิก้าเจลอันตรายระเบิดได้นี่เป็นอย่างไรครับ
เรื่องนี้มั่วอย่าแชร์
มั่วอย่าแชร์ครับ
ทุกสิ่งในโลกล้วนมีข้อบ่งใช้อยู่ที่เราจะค้นพบและเลือกสรรมาสร้างประโยชน์ได้อย่างไรครับ แอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์
สรุปว่าสารกันชื้นซิลิก้าเจลแช่น้ำแล้วแค่ทำให้น้ำแตกตัวนะคะ ไม่ระเบิดค่ะ